โอเค เดี๋ยวเกลลี่จะต้องขึ้นเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้แม่เกดอยู่ที่ร้านไก่
3:30
KFC อุ้ย3:30เหรอ ตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่นะคะครูจะไปแล้วสวัสดีค่ะ
เป็นตัวแทนของโรงเรียนรักพงวิทยาเชียงใหม่
บ่มีเมืองใดเหมือนเมืองเชียงใหม่ สวัสดีค่ะเกลลี
สวัสดี่ค่ะ
โอ้โห นี่แต่งตัวนางรำสวยมาก อุ้ยติดขนตาด้วย วันนี้มาทำอะไรลูก
วันนี้มาลำค่ะ
วันนี้มารำที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะคะ ออกงานอีกกันอีกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเกลลี่จะต้องขึ้นเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้แม่เกดอยู่ที่ร้านไก่
3:30
KFC อุ้ย3:30เหรอ ตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆมาด้วยใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆกัน <laughs> ไปเร็ว เอ้าคุณครูจะไปแล้วสวัสดีค่ะ เอาพี่เกลพี่เกล
10 บาท
อันนี้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆกับน้องๆ สวัสดีค่ะ
เหลือตังค์1 บาท
โอเค แล้วแม่ให้100อ่ะ พี่เกล ไม่ต้องเล่นของเล่นแล้วนะ เมื่อกี้ลูกเล่นไปแล้ว เอาไว้ซื้ออะไรกินนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่ตามไปนะ <laughs> นี่นะคะ เข้าไปกับเพื่อนๆแล้วนะคะ คุณครูพาเดินเล่นนะคะ นี่ แล้วตอนนี้นะคะแม่เกดก็อยู่ที่นี่นะคะไก่ KFC ระหว่างรอเกลลี่นะคะ ก็มีพี่โบเต้กับพี่ไม้แล้วก็แม่หนิงด้วยนะคะ โอเค และนี่นะคะทุกคนเกลลี่ก็มานั่งรอทางด้านนี้นะคะ ด้านนู้นนะคะก็คือเวทีนะนี่เวทีเกลลี่จะต้องไปรำทางนู้นนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้เรากำลังมานั่งรอคิวนะคะ เกลลี่จะขึ้นการแสดงชุดที่3นะคะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่เนาะ นี่เดี๋ยวจะได้ขึ้นเวทีแสดงแล้วนะคะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้เกลลี่ลุกไปแล้วนะคะ น่าจะต้องไปเตรียมตัวข้างหลังเวทีนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวตามเกลลี่ไปเลยค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนรักพงวิทยาเชียงใหม่ วันนี้จะมาทำการแสดงแว่นฟ้าเวียงพิง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ดงไพร นกยูงคำขันเพียงไกล บ่มีเมืองใดเหมือนเมืองเชียงใหม่ โอ้ยหอมพักห่วมใจ ยองลือเขินในจาเจือคนเมือง ปีใหม่สงกรานต์ชุ่มเย็นวัดวางามเด่นเป็นเมืองศาสนา ราชธานีล้านนาสามกษัตริย์พญาตกแต่งแปลงสร้าง เชียงใหม่ตาจาง บ่หายคอยของเก่า นี่นะคะทุกคนเกลลี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปหุบล่มหุบล่มค่ะ เป็นไงคะเกลลี่ เมื่อกี้เหมือนตะอกจะหลุดเลยเหรอลูก <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะ เกลลี่ก็ รำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่เกลลี่จะต้องกลับบ้านคุณครูก่อนเพื่อที่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า โอเค เดี๋ยวแม่กลับก่อนนะงั้นอ่ะ โอเคไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ถ้าแดนเกลลี่ เราเจอเกลลี่ข้างล่าง นี่นะคะ หลังจากที่รำเสร็จเกลลี่ก็มาซื้อน้ำนะ เมื่อกี้เราจบคลิปไปแล้ว แต่ว่าเราจะมาต่อคลิปให้ทุกคน ง่วงนอนใช่ไหม หน้าตาไม่สดชื่นเลย
ไม่ขนตาเนี่ยแหละ
อ๋อ หนักขนตาใช่ไหม
แชร์เน็ตให้แม่หน่อย
ฮะไปดูขนตานี่
คนง่วงนอน มองเห็นแค่ครึ่งเดียว
ใช่ไหม แล้วเวลาลอกออกแล้วเจ็บไหมลูก
เจ็บ
ทนเอาความสวย <laughs>
ก็สวยไม่ได้ติดอ่ะ
เอาเหรอ คนเดียวเหรอ ไม่ได้ติดอ่ะ เพื่อนๆติดเปล่า
ติดไม่ได้ติดสองคน
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ติดสองคน ไปงั้นเราไปกันแล้วนะคะทุกคน